สวัสดีครับ แมงกอกก็ถือว่าเป็นแมงปีกแข็งที่อาศัยในพื้นที่ภาคอีสานเนาะครับผม ก็จะพากันออกมาวางไข่ในไฮ่อ้อยเฮานี่ล่ะครับผม ซึ่งจะวางไข่ในช่วงระหว่างเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมครับ ก็สิอยู่ประมาณช่วงนี้แหละ ก็ลักษณะเขาจะมาวางไข่ก็สิมีสภาพอากาศร้อนอบอ้าวครับผม โดยปกติแล้วครับผม เขาก็สิมาปีละเทื่อครับผม จะมีแมงกอกให้ได้กินเพียงหนึ่งครั้ง เพราะว่าเขาจะออกมาวางไข่ปีละครั้งเท่านั้น และชาวบ้านก็สิหาจับส่งขายสร้างรายได้ครับผม ก็ถือว่าแพงกว่าหมูพู้นแหละ เนื้อหมูพู้นแหละ ก็กิโลกรัมละ 700 ถึง 1,000 บาทครับผม บางหม่องเขาว่าฮอด 1,200 ก็มีครับผม ก็มีลูกค้าสนใจสั่งซื้อจนหาบ่ทันต่อความต้องการของลูกค้าเลยครับ ทุกๆ ปีในช่วงประมาณเดือนเมษาถึงพฤษภานี่แหละครับ แมงกอกหรือด้วงกอกจะออกหากินในช่วงที่มีฝนตกในช่วงแรกๆ เท่านั้น แมงกอกหรือด้วงกอกเนี่ยเป็นแมงลักษณะขนาดลำตัวยาวประมาณ 1 นิ้วถึง 1 นิ้วครึ่ง โตก็สิมีสีน้ำตาลอมดำ ท้องก็มีสีขาว ลักษณะก็คล้ายด้วงกว่างนี่แหละ จะออกมาผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่ในไฮ่อ้อย ที่บริเวณโคนของตออ้อยครับผม บนผิวดิน ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่ภาคอีสานจะออกไปหากันตั้งแต่ 2 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืน บางปีที่มีแมลงออกมาวางไข่หลายก็ต้องใช้เวลาหาจนสว่างก็มี แมงกอกเขาก็สิราคาจำหน่ายจะเริ่มต้นกิโลกรัมละ 700 ถึง 1,000 บาทเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย แต่ที่เป็นนิยมก็คือตัวเมียครับผม เนื่องจากจะเป็นตัวที่มีไข่ การนำไปประกอบอาหารก็ง่ายครับผม เพียงแค่เด็ดปีกออก แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด ก็สามารถนำไปทำเป็นอาหารได้เลย การประกอบอาหารของชาวอีสานก็จะทำได้หลากหลายชนิด เพราะว่ามีคุณค่าทางโภชนาการสูง เช่นนำไปทอดโดย แล้วก็โรยด้วยผงปรุงรสครับผม หรือจะนำไปลาบ หรือแกงใส่หน่อไม้ก็ได้ และผมก็ได้มีโอกาสมานั่งชิมครับผม กินกับข้าวเหนียวกะเข้ากันครับ จะมีรสชาติมันๆ บวกกับเครื่องปรุงรสดี อร่อยมากๆ ครับผม แซ่บอีหลีครับ